ใครที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลย ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหว มีความจริงใจ เซนซิทีฟนะคะ รักใครรักจริง เก็บซ่อนอาการ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณรัก ตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน มีช่องว่างระหว่างกันนะคะ เหินห่างห่างเหินจากกันไป แต่พลังงานของคุณยังคงรอคอยเขา ยังคงรักเขาอยู่นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลย เขาจะเป็นใครนะคะ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ The Devil พลังงานของคนราศีมังกร คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ จริงใจสุขุมไม่พูดมาก รักใครรักจริงนะคะ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ หัวไวคิดไวมองหาความก้าวหน้า คนห่างไกล คนที่ยังคงรักคุณอยู่ คนที่ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ หรือว่าไม่เคยตัดใจจากคุณได้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวของคุณกับเขาก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะคะ ขอดูทำไมถึงมีสี่ดาบกับสองดาบในพลังงานของคุณนะคะ ปิดกั้นนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย มีช่องว่างระหว่างกันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สองไม้นะคะ ห่างไกลเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ The Chariot คนทางไกล มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องได้แก้ไขฝ่าฟัน The World พลังงานของคนทางไกลขึ้นมาสามใบแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความห่างไกลมากๆด้วย ห่างไกลทั้งที่ยังรักนะคะ แล้วก็พบเจอปัญหาอุปสรรคที่จะต้องรีบแก้ไขด่วนๆด้วย The Moon นะคะ ความว้าวุ่นกังวลใจ ความเครียด ความคิดมาก ความวิตกนะคะ อาจจะมีทั้งปัญหาอุปสรรคที่เข้ามารุมเร้าในเรื่องราวส่วนตัวเนาะ แล้วก็มีความสำคัญด้วย คนสำคัญ คนของใจนะคะ คิดมาก จะทำยังไงทั้งความสัมพันธ์ ความรักที่มีระหว่างกัน แล้วก็คนที่อยู่ภายในใจปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาพบเจอในตอนนี้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เฝ้าคอยรอคอยได้แต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็หากว่าความรักความสัมพันธ์เป็นคู่กันแล้วนะคะ หวังว่าวันหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาดีขึ้นนะคะ เขาจะสามารถกลับคืนมาหรือว่าคุณยังคงรอคอยเขาอยู่นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นความห่างไกลแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องราวของเขาที่เขาจะต้องได้รีบแก้ไขเรื่องราวส่วนตัวของเขา ก็เลยทำให้มีความเหินห่างห่างเหินจากกันไปนะคะ พลังงานของเขาที่ขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นคนบ้างานแล้วก็เป็นคนที่เสาะแสวงหาโอกาสความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยพอสมควรนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตัวเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ แต่ว่าคนที่เลือกที่จะเงียบหายหรือว่าเฟดตัวเองออกไปนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะเงียบๆแล้วก็เก็บซ่อนอาการนั้น ลึกๆในใจคุณก็ยังคงรอคอยเขาอยู่แล้วก็มีความรักให้กับเขาอยู่ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป อาจจะเป็นแค่ความไม่เข้าใจที่มีระหว่างกัน คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความสงสัยความลังเลว่าทำไมเขาถึงดูเงียบไปหายไป รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมไหม ยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่า จากที่เคยคุยกันทุกวันทำไมช่วงนี้ถึงดูเหมือนห่างเหิน เหินห่างจากกันไป ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่ามีเวลาให้กับคุณน้อยลงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่พลังงานที่ขึ้นมาเขายังคงรักคุณเสมอนะคะ Strength นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอจะสามารถรับมือได้ เขาจะสามารถรับมือได้แล้วก็แก้ไขได้นะคะ Temperance รอคอยเฝ้ารอนะคะ รอคอยอีกหน่อยนะคะ อีกไม่นานเนาะ ห้าเหรียญนะคะ ความไม่ราบรื่นที่ได้พบเจอปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอ เดทนะคะ จะจบสิ้นลงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ สามารถจัดการสามารถแก้ไขได้นะคะ หากว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์มีความห่างเหินห่างหายจากกันไป อาจจะพูดคุยกันอยู่ไม่ได้ถึงขั้นว่าตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป หรือว่าเลิกลาจากกันไป แต่ว่าคุณเป็นคนเลือกที่จะเงียบ แล้วก็เก็บซ่อนความสงสัย ความไม่เข้าใจนั้นไว้เองว่าทำไมเขาถึงดูเงียบหายห่างเหินจากคุณไป จากที่เคยคุยกันได้ทุกวัน แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ จากที่เคยวิดีโอคอลหากันตลอด ก็ตอนนี้ก็ทำไม่ได้นะคะ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ดูจืดจางจืดชืดไป ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหมือนเดิม คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนสำคัญสำหรับเขา หรือว่าเขาหมดใจจากคุณแล้ว เขาเบื่อคุณแล้วหรือเปล่านะคะ พลังงานของเขาที่ขึ้นมา เขายังคงรักคุณอยู่ ยังคงหลงคุณอยู่เหมือนเดิม คุณก็ยังคงเป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขาเช่นเดิม แต่อาจมีปัญหามีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องรีบแก้ไขด่วนๆนะคะ ให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องให้เครียดให้กังวลอยู่ในช่วงนี้นะคะ เขาก็เลยอาจจะมีเวลาให้กับคุณน้อยลง แล้วก็ไม่พูดไม่บอก ไม่อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เลยทำให้คุณไม่รู้ ทำให้คุณสงสัย ทำให้คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าลึกๆในใจแล้วตัวเขาไม่เคยเลยนะคะ ที่จะตัดใจจากคุณได้ ไม่เคยเลยที่จะไม่รักคุณนั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ อีกไม่นานเขาจะสามารถจัดการได้ แล้วก็เขาจะกลับมาเป็นคนเดิม กลับมาเป็นคนรักของคุณคนเดิมนะคะ